สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีกันสุขสุขคน พบพ้อกับยายบลช่วงแลงๆพี่น้อง ช่วงแลงๆเบิดมือเบิดเว้นบ่ได้พ้อกัน หวังหันเฮ็ดคลิปลงไปแล้วไปอัพแล้วมันบ่ได้พี่น้องไปเบิ่งแล้ววิดีโอมันบ่บันทึกให้ ยายบลก็เลยสิมาบอกใหม่ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะคะที่ เขามาให้กำลังแรงใจนะคะเขามาติดตาม ทักทายไปหาพี่น้องของเฮาขอบคุณไปหาพี่น้องของเฮาทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณไปยังสปป.ลาวด้วยนะคะขอบคุณไป อ่าทักทายไปยังเพื่อนบ้าน ทั้ง พม่ากัมพูชาเวียดนามน้ำนะคะกับ มาพ้อกันมื้อนี้กะ หลากหลายเรื่องราวคือเก่าล่ะมาเว้ามาจา ตามภาษายายบลพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปนำมื้อนี้ บ่ได้ออกไปทางใด มื้อเช้านี่เฮ็ด สวนนะคะมื้อเช้าเฮ็ดสวน ทำความสะอาดหญ้าได้หญ้าได้หยังทางหลังบ้านเนาะ เตรียมเตรียมพื้นที่ไว้จะปลูกผักกันล่ะพี่น้อง ก็เลยสายก็เลยแบบว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังลงเลย แล้วก็ไปตัดไหลมาพี่น้อง อันนี้เป็นไหลที่ยายบุญตัดมาใหม่สำหรับมื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้อันที่มื้อวานนี่เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องเอาไปตากแล้วเอาไปตากแล้ว ไหลนี่หลายคนก็สิสงสัยเนาะสำหรับ อ่าผู้บ่ทันได้รู้เนาะก็สิว่าเอามาเฮ็ดอีหยัง นะคะต้นไหลต้นกกนี่คือเฮาจะ เอามา ซอยเอาตั้งแต่ เนื้อผิวของมันนะคะเนื้อผิวของมัน แล้วตรงใส่ตรงกลางๆเนี่ยสีขาวๆหน่อยพี่น้อง คือเฮาบ่เอาเฮาก็จะเอาทิ้งไป เฮาจะเอาตรงตาเนื้อผิวของมันเนี่ยเอาไปตากตากแล้วมันก็ตากแห้งแล้วมันก็จะเป็นสีขาวพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะเอาไปย้อม ไปย้อมสีนะคะเอาไปย้อมสีแล้วก็ เอามาตำเป็นสาด เป็นสาดเป็นเสื่อนั่นแหละเนาะภาษาไทยคือเอิ้นเสื่อนั่นแหละ อะไรยายบนก็เลยเอามาเฮ็ดไว้เพราะว่ามันก็เฮาปลูกไว้ก็มีแล้วก็มันก็เกิดตามห้วยหนองคลองบึงแหล่งธรรมชาติเนาะก็มี ยายบนก็เลยเอามาเฮ็ดไว้ถามว่า สิมีเวลาตำอยู่บ่นะคะก็ ก็บ่รู้คือกันนะคะถ้าบ่มีเวลาตำเฮาก็สิเอาไว้ให้น้องนะคะเอาไว้ให้น้อง น้องสาวอยู่ชุมแพเขาเจ้าก็น้องเขาก็สิมาหาซุปี ช่วงปีใหม่ ก็สิให้แกเอาไปตำ พอได้ขายพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแล้วพี่น้องเพราะว่าเราบ่น้องสาวยายบนคนนั้นบ่บ่มีไร่มีนา รับจ้างกินนะ แกมาก็สิให้แกเอาไป ไว้ถ้าเฮ็ด เมื่อวานก็มาตากแล้ว นะคะมื้อนี้ก็ อากาศก็รู้สึกว่าแปรปรวนอยู่พี่น้อง รู้สึกว่าแปรปรวนอยู่ มื้อเช้าเป็นเป็นแดดแอมแซมพอเที่ยงเที่ยงมาเป็นครึมๆมีฝนหย่อยนิดๆนะคะแต่ว่าตอนนี้แดดออกอีกแล้วพี่น้อง ยินข่าวว่า พายุสิเข้าอีกแล้วรอบนึง ก็บ่รู้ว่ามันสิมาโดนทั้ง ทางบ้านยายบนบ่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือ น้ำนี่หลายคักแล้วล่ะพี่น้องหลายคัก แถวชุมพวงแถวเมืองย่างนะคะน้ำท่วมเป็นบางพื้นที่แล้วนะคะท่วมนาข้าวเขาเจ้า นาข้าวเขาเจ้ากำลังสิพอเกี่ยวแล้วพี่น้องเหลืออีกประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิได้เกี่ยวแล้วจั่งซี้นะจะได้ผลผลิตแล้ว บังเอิญว่า พายุมันมาหลายหน่วยหลายระลอกหลายมันก็เลยท่วมพี่น้องน้ำล้นเขื่อนน้ำน้ำล้นอ่างจัดเก็บน้ำอะนะ ก็เลยมาท่วมนาข้าวเพิ่น แต่ว่าโชคดีไปว่าทางนา นายายบนบ่บ่บ่ไปฮอด บ่ได้ติดฝั่งมูลนะคะถ้าเป็นฝั่งสะแทดมาอาจจะบ่แน่นะคะแต่ แต่อันนี้เป็นฝั่งทางแม่น้ำมูลนะคะมันก็เลยท่วม ก็เป็นภัยธรรมชาติบ่อยากให้เกิดพี่น้องแต่ว่ามันก็เกิดแล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดมันเป็น ภัยธรรมชาติเนาะ หลวงคงก็ ยื่นมือเข้ามาช่วยแหละแต่ว่าก็ถามว่ามันได้เต็มที่เต็มหมากเต็มหน่วยคือเราขายข้าวขายน้ำเองบ่มันก็บ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ช่วยเหลือไปแหน่ เยียวยากันไปเนาะดีกว่าบ่ได้หยัง บัดนี้นาของยายบนหมู่บ้านนี่เนาะตามที่ไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนำ กำลังเหลืองกล้วยแหละพี่น้อง หลายคนก็ถามมาว่ายายสิเกี่ยวง่ายบ่ล่ะเกี่ยวมื้อใด มื้อเช้ามาถามกันกับพ่อเว้ากันกับพ่อเนาะก็ อ่าประมาณคงจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์หน้านะคะอันนี้วันศุกร์นี่แล้วเนาะก็จะเป็นประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งล่ะพี่น้อง ก็สิพอดีหาเที่ยพายุเข้ามามื้ออื่นมื้อฮื้อหาเที่ย เออพายุออกไปแล้วมันบ่นั่นก็สิสะดวกเราก็สิได้เกี่ยวหารถหาลาไปเกี่ยว บัดนี้ก็มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็ว่ายายไปถ่าย ไปถ่ายรถเกี่ยวข้าวให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นพอได้หายคิดฮอดบ้านแหน่ว่าซั่น อยากเห็นว่าซั่นเออเดี๋ยวยายบนว่า สิไปถ่ายดอกเดี๋ยวอั่นให้มันฮอดมื้อก่อนเนาะเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ถ่าย รถเกี่ยวถ่ายอั่นเราเอาข้าวมาตากมาหยังนี่เนาะ ชีวิตบ้านบ้านชาวไร่ชาวนาเราทุกมื้อนี้เฮ็ดนามันบ่ได้คือเก่าเดะพี่น้องมันบ่ได้คือสมัยก่อนแล้วนะคะบ่ได้คือสมัยก่อนแล้วเพราะว่าสมัยก่อนนี่เราสิเกี่ยวเองเนาะใช้เกี่ยวเกี่ยวเอง เกี่ยวเฮ็ดเป็นฟอนเป็นฟอนไว้ยามมื้อเช้าก็ไปกู้ไปหยังจั่งซี้นะ แล้วก็พอมันแห้งมันเสร็จเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็ได้เอาหาบมาใส่รอมใส่ลานไว้แล้วก็ไปตีไปสีเอาซุมื้อนี้มันมันบ่แม่นแบบนั้นแล้วพี่น้องสมัยเทคโนโลยี สมัยเทคโนโลยีเฮาเฮ็ดง่ายแต่ว่ารายจ่ายสูงนะคะ เฮ็ดง่ายรายจ่ายสูง ยิ่ง ตกมาในปีนี้นะข้าวบ่มีราคาเลยพี่น้องชาวนานี่น้ำตาตกในก็บ่รู้ว่าได้สิได้เงินไสมา มาหมุนนะคะบ่ว่าจะเป็นค่ารถเกี่ยวบ่ว่าจะเป็นค่าไถค่าปุ๋ย ทุกอย่างนะคะต้องล้วนแล้วแต่ใช้เงิน เราก็ต้องขายข้าวนั่นล่ะ ขายข้าวนั่นล่ะมาหมุนนะคะค่ารถเกี่ยวค่าปุ๋ยค่าหยังเนาะ แต่ว่าราคาถูกๆจั่งซี้ก็มันก็บ่ได้เงินหลายจั่งซี้น่ะพี่น้องมันบ่ได้เงินหลาย แถมช่วงต้นปีมา แรกแรก ฝนบ่ตก ข้าวก็ตายไปแหน่หญ้าก็เกิดหลายจั่งซี้นะ ผลผลิตเราก็เลยบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าใด จากที่เคยได้คนละหลายกุ้มหลายเกวียนจั่งซี้หลายตันจั่งซี้ก็ลดลงมาเป็นครึ่งต่อครึ่งน่ะพี่น้อง แถม ราคาก็บ่ดีอีกพ่อค้า ก็กดเอา บ่แม่นว่าเราสิเรียกเอาราคาเดะพี่น้องเอ้ยแม่นเขาได้ตั้งราคาให้เราน่ะ ข้าวเราเข็นไปฮอดเขาแล้วนี่เขาสิว่าข้าวเจ้านี่เขาติอะนะ ข้าวเจ้าบ่งามข้าวเจ้าให้เท่านั้นบาทเท่านี้บาทจั่งซี้น่ะพี่น้องเราก็จำเป็นจะต้องขาย บ่ขายบ่ได้ติ มันก็ได้อยู่นะคะถ้าเรามีเงินทุนรองถงไว้ถ้าจ่ายค่ารถเกี่ยวค่า อิหยังอะเนาะ แต่มันก็บ่มีนี่แหล้วมันจำเป็นมันก็ต้องได้ขายจั่งซี้นะอันนี้ก็คือความมันเป็นความจำเป็นของชาวนาพี่น้องกลืนบ่ได้คายบ่ออก อันนี้ยายบนก็มาเว้าสู่ฟังเนาะว่า สถานการณ์แบบนี้มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะชาวนาต้อง ก็ลำบากอะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอาชีพหยังก็ย่อมมีอุปสรรคย่อมมีปัญหาย่อม ดิ้นรนเนาะพี่น้องว่าบ่ก็สู้กันไปเนาะ บางคนก็พอเกี่ยวข้าวเสร็จ เพิ่นมีเรี่ยวมีแรงยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะเพิ่นก็เข้า กรุงเทพ ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานพอได้จุนเจือครอบครัว ผู้ลางคนก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างไปเฮ็ดงานต่อเติมเนาะลูกผัว ก็ให้เมียอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน บัดนี้ก็มี เอฟ ซี ยายบนถามมานะคะว่ายายบนบ่ไปเฮ็ดงานอีกบ่ บ่ไปภูเก็ตป่าตองอีกบ่นะคะถามมา ยายบนก็ โดนคำถามแบบนี้เนาะก็หลายคนถามมาอยู่ก็ เฮ็ดให้เราคิดถึงอะพี่น้องหวนคิดถึงอดีตคิดถึง ตอนที่เราอยู่พู้น ถามว่า อยากกลับไปบ่อยากกลับอยู่นะคะอยากกลับไปอยู่พี่น้องแต่ว่าเราสิกลับไปเฮ็ดหยังล่ะ ในเมื่องานมันบ่มีแล้วนะคะงาน จะไปเป็นพนักงานโรงแรมทำความสะอาดเป็นแม่บ้านทำความสะอาดโรงแรมซะมันก็ โรงแรมก็แทบจะไม่มีเปิดแล้วพี่น้องในนี่อยู่ป่าตองเพราะว่ายายบนก็ อั่นโทรถามกับเพื่อนที่อยู่หั้นเนาะ โทรถามกับเพื่อนที่อยู่หั้นตลอดนะคะบ่ว่าจะเป็นจั่งน้องบัวจั่งซี้น้องบัวก็ช่วงหนึ่งก็ มีไปเช่าร้านนะคะขายอาหารฝรั่งนะคะอาหารฝรั่งแล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่มอิหยังนี่ ก็มันก็บ่บูมพี่น้องมันก็รู้สึกว่า อ่า นักท่องเที่ยวบ่หลายคนเที่ยวคนกินบ่มีจั่งซี้น่ะมันก็บ่คุ้มกับค่าใช้จ่ายบ่คุ้มกับค่าครองชีพที่ว่าเราเช่าเราหยังซี้เนาะ ก็เลิกไปประมาณนั้นล่ะนะคะแต่ว่า ก็มีคนนั่นอยู่ว่าคือบ่ชวนน้องบัวมาอยู่บ้านนำยายบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ เขาบ่มานะคะน้องบัวเขามาบ่ได้เพราะว่า อั่นแกอยู่หั้นแกก็ ดูแลห้องนะคะดูแลห้องหรือว่าเป็นเกสต์เฮาส์ช่วยแม่บุญธรรมนำนะคะก็บ่ก็บ่ได้มีหลายห้องดอกที่ว่ามีคนเช่านะแต่ว่าพูดถึงว่า อั่นเกสต์เฮาส์เลานั่นหลายห้องแต่ว่ามันบ่มีคนพี่น้องช่วงนี้มันบ่มีผู้มาเช่า แต่ก่อนนี่คือห้องเลามันก็บ่ได้ราคาแพงเดะ ก็สิอยู่ประมาณสี่พันห้าพันหกพันนะคะมี มีแอร์มีหยังให้เนาะมีที่นอนมีแอร์มีหยังให้ แต่ว่าอั่น ช่วงนี้มันมันบ่มีมันบ่มีพวกพนักงานโรงแรมพนักงานบาร์ พนักงานนวดจั่งซี้คือพวกนี้เขาปิดตัวลงมันก็เลยบ่มีคนไปเช่าเขากลับบ้านเบิดพี่น้อง มันก็เลยว่างหลายห้องที่ว่าเกสต์เฮาส์ที่ว่าน้องบัวอยู่น่ะที่เขาดูแลน่ะมันก็ว่างหลาย เพื่อนเพื่อนก็ถามว่ายายบลคิดฮอดบ่ คิดฮอดภูเก็ตคิดฮอดป่าตองบ่ คือมันเหมือนว่าคำถามเนี่ยมันมาสะกิดใจอะพี่น้อง มันมาสะกิดใจคือ ทุกสิ่งทุกอย่างภาพเหตุการณ์ทุกอย่างมันอยู่ในความทรงจำ นี่อยู่ในหัวสมองในในความทรงทรงจำของยายบลพี่น้องเวลาหลับตาลงจะคิดเห็นจะนึกเห็นเบิดตอนอยู่กับพ่อใหญ่ตอนไปเที่ยวทะเลตอนอ่าไปห้างไปซื้อของอยู่ของกิน ไปเฮ็ดงานนะคะคือทุกอย่างมันอยู่ในความทรงจำแหละพอมีคนมาถามมันก็เฮ็ดให้เรา นึกถึงภาพเก่าเก่าขึ้นมาพี่น้อง บางครั้งก็ บ่น่า บางเทื่อก็คิดไปโอ้บ่น่าจะเป็นแบบนี้บ่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อิหยังประมาณนี้เนาะ พ่อใหญ่เลาก็ เลาก็อายุสั้นโพดพี่น้องอืมเลาน่าจะอยู่นำเราอีกจักหน่อยแหน่ก็บ่นั่นเลาว่าเลาก็ว่าอยู่เดะพ่อใหญ่บิวเลาก็ว่าฉัน ฉันอยากอยู่ฮอดแปดสิบปีเลาว่า ฉันอยากอยู่แปดสิบปีแล้วฉันจั่งอยากตายฉันจั่งสิตายเลาว่า ฉันสิอยู่กับยู อีกอั่น สิบสิบสิบเท่าใดสิบเอ็ดปีอิหยังนี่ล่ะเลาว่า แต่เลาก็เป็นไปบ่ได้เนาะ มันเฮ็ดให้เราคิดฮอดอยู่เพราะว่า เลาเสียอยู่หั้นพ่อใหญ่ก็ดาย เราก็ไปลอยอังคารเลาอยู่ในทะเล ทะเลก็ทะเลป่าตองบ่อนยายอุบลไป บ่อนภาพที่ทุกคนไปเก็บ ภาพบรรยากาศยามตะวันตกดิน ยามตะวันตกน้ำ ยามตะวันขึ้นอิหยังน่ะ คืออยู่ป่าตองเลยอะ อยู่หาดป่าตองเลยอะพี่น้อง เวลายายบลเห็นแล้วมันก็ มันก็ภาพเก่าเก่ามันก็ ผุดขึ้นมาในความทรงจำเรา แล้วมันก็เฮ็ดให้เราแบบ จั่งใดบ่รู้อะ คือบอกบ่ถูกพี่น้อง มันบอกบ่ถูก ยายบลไปเห็นข่าวเนาะ เห็น อ่า เหยื่อข่าวภูเก็ต เพราะว่ายายบล อั่น เข้าไป เข้าอยู่ในกลุ่มเหยื่อข่าวภูเก็ตเนาะ เขา อั่น โพสต์เนาะ เขาโพสต์มาว่า อั่น ในที่สุดก็ถึง ก็ถึงทีของเราวันของเราที่ต้องขนของกลับบ้านกลับไปตั้งหลักก่อน อิหยังประมาณนี้เนาะว่าอยู่ต่อไม่ได้อีกแล้วอิหยังซี้นะ เก็บของแล้วก็เอาของขึ้นรถ แล้วก็ น้ำตาตกหั้นน่ะพี่น้อง ยายบลนึกถึงความรู้สึกตรงนั้นเจ้าของที่ว่า ตอนที่ว่ายายบลขนของ ออกจากห้อง มื้อสิกลับเนาะ วันที่ยี่สิบมิถุนา ยายบลขนของขึ้นรถตู้วันที่ยี่สิบมิถุนา น้องเขาไปรับ เหมารถตู้จากป่าตองมาบ้านเลย เอาน้องแมวสองตัวมา ทั้งที่ของก็บ่ได้มีอิหยังมากมายพี่น้อง ก็เหมารถมา ตอนที่เพิ่นขนของขึ้นรถ ยายบลก็จุดธูปจุดหยังบอกเจ้าที่เจ้าทางเนาะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง อั่น บอกกล่าวเอิ้นดวงวิญญาณของตาบิว ขึ้นรถมายายบลบ่หันหลังเลยพี่น้อง คือบ่หันหลังกลับไปเบิ่งตรงที่เราเคยอยู่เคยกิน คือน้ำตาตกเลย น้ำตาตก พอรถแล่นออกจากสิพ้นภูเก็ตเนาะ ข้ามสะพานสารสิน คือ ใจหายอะพี่น้อง ใจหายมากมากเลย ขนาด ขนาดว่าเราไปอยู่บ่ถึงสิบปีนะคะ สำหรับคนที่อยู่เป็นสิบยี่สิบปี ภูเก็ตป่าตองเหมือนบ้านหลังที่สอง แล้วเขาสิมีความรู้สึกขนาดใดพี่น้องว่าเนาะ หลายๆคนที่เคยอยู่หั้น ถ้าเป็น เอฟ ซี ยายบล ถ้าเคยไปอยู่หั้น ความรู้สึกตรงนี้อาจจะบ่ บ่แตกต่างกัน แม่นบ่พี่น้องว่า แล้วถามว่ายายบลสิกลับไปอีกบ่ ถ้ามีโอกาสกลับไปพี่น้อง ยายบลสิกลับไปอยู่นะคะ อย่างน้อยน้อยก็คือไป อ่า อยากไปเฮ็ดบุญหาตาบิว คือไปเฮ็ดสังฆทาน เฮ็ดอิหยังหาเลาอยู่ อยู่วัดกำมะลาเนาะ ยายบลจะไปประจำวัดกำมะลา คือแล้วก็วัดที่ไปเผาเลาเนาะ ก็อยู่วัด อั่น แหลมเพชรนะคะ วัดแหลมเพชรหน้าหาดป่าตองนะคะ อ่า ก็คือเฒ่าถ่านอิหยังเลาก็อยู่หั้น ยายบลก็เอาไปลอยอังคาร คือไปเผาไปหยังเลาอยู่หั้นเนาะ ก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายของเลา ก็อยากไป รำลึกความรู้สึกเก่าเก่า ภาพเก่าเก่าอีกอยู่ ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาส ถ้ายายบลบ่ตายก่อน ถ้ามีเงินนะคะ จะไป จะไปอยู่พี่น้อง อ่า มี มีพี่คนหนึ่งที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่น เพิ่น เพิ่นเป็นคน สปป.ลาว นะคะ เพิ่นอาจจะเบิ่ง เพิ่นอาจจะเบิ่งคลิปยายบลอยู่นะ เพราะว่าเพิ่น เอฟ ซี อยู่ เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นได้มาเมืองไทย เพิ่นจะโทรมา เพิ่นจะนัดให้ยายบลไปหา แล้วก็จะพาไปเที่ยว จะไปที่ป่าตอง <chuckles> ยายบลว่าไป ไปนำแหน่ ไปนำแหน่ อยากไปอยู่เลยว่า อยากไปอยู่ แบบว่า ก็บ่รู้ว่ามันสิ มันสิตอนใดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือมันโควิดนะคะ มันยากมากสำหรับการไปมาเข้าออกประเทศพี่น้อง คือมันเป็นอุปสรรคกับโควิดนี่ล่ะ ตอนนี้จั่งใดก็ทุกคนสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆนะคะ สู้ไปก่อนเนาะ รอให้มันแบบว่าให้มันปลอดภัยก่อน ให้มันอิหยังก่อน เขาเปิดประเทศแบบว่าบ่ต้องกักตัวหรือว่าบ่ต้อง อ่า บ่ได้มีโรคตรงนี้แล้วจั่งซี้นะ มาเที่ยวก็สิได้แบบว่า อั่น มีความสุขบ่ต้องกังวลอิหยังซี้นะ สู้ๆไปก่อนเด้อพี่น้อง ยายบลก็จะไปคือกันล่ะนะคะ อยากไปอยู่ ต้องมีเวลาต้องมีโอกาสได้ไปล่ะ สำหรับป่าตองภูเก็ตของเราเนาะ อ่า เพื่อนๆหลายผู้หลายคนอยู่หั้น ยายบลก็คิดว่า อั่น คือสิบ่แบบว่าไปก็สิบ่ว้าเหว่ปานใดนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ เราไปเราก็จะโทรไปบอกกันก่อน ไปหาเพื่อนหาหยังไปพักไปหยังอยู่นำเพื่อนนำหยังซะก่อนก็ได้จั่งซี้นะ จักอาทิตย์ไปเปิดหูเปิดตาไป อ่า รำลึกถึงบรรยากาศเก่าเก่า เรื่องราวความหลังจั่งซี้นะ บางคนก็ว่ายายบ่ต้องนั่นดอก ลืมไปซะ มันเป็นอดีตไปแล้วหยังซี้ คือมัน มันลืมบ่ได้ดอกอดีต มันก็อยู่ในความทรงจำของเรา เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง มันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในใจนะคะ อยู่ในใจเรา เฮ็ดให้เราประทับใจ แล้วก็เฮ็ดให้เรามีความสุข แล้วก็พร้อมกับ อ่า เฮ็ดให้เราเสียใจ เสีย สูญเสียคนที่เรารักอยู่ที่นั่นนำจั่งซี้นะพี่น้อง เออ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเนาะ เออ บ่ว่าจะเป็นยายบล บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะคะ ก็ทุกคนสู้ๆนะคะ สู้ๆ รอให้โอกาส รอให้มันได้จังหวะได้โอกาส เราจั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เออ ยายบลก็เลยมารำพึงรำพันพี่น้อง รำพึงรำพันถึงอดีต <laughs> ถึงอดีต เอาเป็นว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง จั่งใดก็เพื่อนๆที่อยู่ในไทยเนาะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงเป็นใยสุผู้สุคน ยายบลก็สิคือกันนั่นล่ะนะคะ ก็บางมื้อก็ดี บางมื้อก็ร้าย สามวันดีสี่วันไข้พี่น้อง ดูแลสุขภาพนะคะ เอาละคลิปนี้ส่ำนี้เนาะ หลายนาทีแล้วนะคะ อุบลพร่ำเพ้อ ยายอุบลพร่ำเพ้อ <laughs> ละเมอเพ้อพกนะคะ ขอจบคลิปไว้ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ